อันนี้หลังจากที่ใช้ฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่ทำเองนี่แหละครับ ที่ที่บ่าวโรจน์จะทำคลิปต่อไปนี้ให้ดูนะครับ ก็ปริมาณน้ำยางก็ ถือได้ว่า อันนี้มีดที่สองนะครับ มีดที่สองก็ก็จะเต็มโปะ จะเต็มถ้วยละ ก็ถือว่าพอใจอะครับ เพราะว่า อาจจะ ไม่ได้ ไหลดีมาก แต่ว่าก็ถือว่า ก็พอใจในระดับหนึ่งนะครับ กับ ยาง ไม่ได้ใช้สารเร่งนะครับ แต่ใช้ฮอร์โมนจากการผลิตเองในคลิปนี้แหละครับ จะทำให้ดูนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปชมคลิปการทำฮอร์โมนแบบ ราคาถูกๆกันครับ แต่ได้ผลครับ ได้ผล ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆในเพจยางพาราจำชื่อแกไม่ได้นะครับ ที่แนะนำว่าใช้ได้ผลแกเขาเคยทำมาแล้วนะครับ แล้วบ่าวโรจน์เอามาทำเป็นตัวอย่าง แล้วก็จะแบ่งปันโดยการ ทำคลิปลงนี่แหละครับ ไปเราไปดูการทำฮอร์โมนกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของบ่าวโรจน์ธรรมชาตินะครับ วันนี้บ่าวโรจน์มีเรื่องราวของทางการเกษตรนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ใช้คำว่าแบ่งปันดีกว่านะครับเนาะ เพราะว่า เรื่องราวของการเกษตรที่บ่าวโรจน์พูดถึงนั่นก็คือวันนี้นะครับเรา บ่าวโรจน์จะมาแบ่งปันเรื่องการทำฮอร์โมนนะครับ บำรุงพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืช ล้มลุกหรือจะเป็นพืชยืนต้นนะครับ ก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ การทำฮอร์โมนบ่าวโรจน์ ลองใช้ลองทำแล้วทดลองแล้วนะครับ แล้วได้ผล เป็นที่น่าพอใจก็เลย จึงมาทำคลิปแบ่งปันนะครับ ฮอร์โมนตัวนี้นะครับทำจาก ของถูกๆที่อยู่ในครัวเรือนเรานี่แหละครับ คาดว่าหลายท่านก็คงจะเคยทำใช้นะครับกับพืช กับ พืชไร่พืชสวนนะครับ เคยเห็นนะครับหลายท่านทำแล้วก็ไป ใช้รดต้นไม้มะม่วงมะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับบำรุงต้นบำรุงดอกก็ได้ผลพอสมควรนะครับ ที่สำคัญ ประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาทดลอง ไม่ใช่ทดลองสิครับ มาแบ่งปันในการทำวิธีทำนะครับฮอร์โมนใช้กับต้นยางพารานะครับ ซึ่งบ่าวโรจน์ ลองทำแล้วนำไปใช้เกิดผลพอสมควรโดยประหยัดค่าปุ๋ยประหยัดค่า อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ วันนี้จะมาแนะนำว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับลองตามกันไปดูครับผม นี่แหละผงนัวนะครับที่เรามีกันอยู่ทั่วๆไปนี่แหละครับผงชูรสปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมามาผสมให้ดูกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ไข่ไข่ไก่นะครับ จำนวนที่ต้องใช้อันดับแรกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน อันนี้ก็คือน้ำตาลทรายแดงนะครับ ย้ำนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้ก็คือนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวปริมาณหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา เข้าสู่กระบวนการ ผสม นะครับสูตร สูตรที่ว่านี้นะครับก็คือ ในปริมาณที่ต้องการใช้ เท่านี้ก่อนนะครับ สัดส่วนที่จะนำไปใช้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในคลิปต่อไปนะครับ แต่ในเบื้องต้นนี้บ่าวโรจน์จะผสมให้ดูก่อนว่า อัตราส่วนเท่านี้เท่านี้จะใช้ได้กี่ ต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมด้วยกันครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ ยี่สิบช้อนพูนๆนะครับ ยี่สิบช้อน ตามที่บ่าวโรจน์ได้ขึ้น ส่วนผสมให้กับ เพื่อนๆได้ดูนี่แหละครับผมที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่นะครับทำอยู่นะครับยี่สิบช้อนพูนๆนะครับถุงนี้อาจจะไม่พอนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบ่าวโรจน์จะเติมให้ครบยี่สิบช้อนพูนๆนะครับ เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะครับอันนี้บ่าวโรจน์ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับผงชูรสรสอะไรอะไรก็ได้ครับที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่ก็ยี่ห้อนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ <laughs> ผงชูรสแปดช้อนพูนๆนะครับผม ใส่เข้าไปนะครับแปดช้อนพูนๆและ เพื่อนๆอาจจะเพิ่มปริมาณตามจำนวนที่ตามสัดส่วนที่บ่าวโรจน์ ผสมอยู่ตอนนี้นะครับบอกสูตรอยู่ตอนนี้อาจจะเพิ่มเป็นสองเท่าอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่บ่าวโรจน์จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหมดก็ค่อยผสมใหม่หรือจะผสมเผื่อไว้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผงชูรสก็แปดช้อนพูนๆนะครับ ไข่ไก่นะครับอย่าลืมนะครับไข่ไก่ด้วยนะครับ ไข่ไก่นี้ก็แปดฟองนะครับเพื่อนๆครับ ไข่ไก่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็บ่าวโรจน์ใช้เบอร์เป็นเบอร์ น่าจะเบอร์สองนะครับผม เบอร์สองหรือจะเป็นเบอร์ไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วบ่าวโรจน์จะใช้เบอร์นี้นะครับผม มันไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีนะครับใช้แปดฟองนะครับสำหรับไข่ไก่ นะครับ อันนี้เป็นการผสมฮอร์โมนใช้เองนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ของใช้ของเครื่องปรุงในครัวเรือนเราก็สามารถนำมาทำได้นะครับ แล้วก็เกิดผลเปิดเกิดประโยชน์ได้ดีจริงๆครับผม อันนี้บ่าวโรจน์ใช้แล้วนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ หลังจากที่ได้ไข่ไก่ แปดฟองนะครับ ครบแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ นมเปรี้ยวนะครับ ยี่ห้อ อะไรดีนะครับ บ่าวโรจน์ที่ใช้อยู่ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ใช้ขวดใช้สองขวดนะครับ นมเปรี้ยวนะครับ ใช้สองขวด จะเป็นยี่ห้อ ที่มี ตามท้องตลาดทั่วๆไปนี่แหละครับ เทลงไปเลยครับ ใช้สองขวดนะครับ ถ้าเป็นขวดเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นขวดกลางนะครับ บ่าวโรจน์ใช้ขวดหนึ่ง แล้วก็คนนะครับ มนุษย์มนุษย์ <laughs> คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ หลังจากที่มันเข้ากันดีแล้วก็เทใส่ขวด ขวด แล้วก็เขย่าอีกทีนึงนะครับ เขย่าให้เข้ากัน แล้วเราก็ทิ้งไว้สักสามวันนะครับ แล้วนะสามหลังจากสามวันแล้วก็นำไปใช้ ในไร่ปริมาณนะครับ ก็คือสองช้อนโต๊ะต่อยี่สิบลิตร เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะทำคลิปการผสมพ่น แล้วก็ใช้พ่นตรงไหนบริเวณใด เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวโรจน์ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราทิ้งไว้อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ การทำฮอร์โมน ในสูตรนี้เนี่ยใส่ขวดทิ้งไว้เนี่ยบางทีมันมันจะอัดลักษณะเหมือนกับเป็นแก๊สนะครับ บ่าวโรจน์ก็อยากจะเตือนนิดนึงว่าคายฝาให้หลวมๆไว้บ้างนะครับ จะได้ไม่เกิด อุบัติเหตุนะครับผม ก็ยังไงก็แล้วแต่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปในเรื่องของการฉีดพ่นปริมาณเท่าไหร่ต่ออ่า กี่สัดส่วนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะทำคลิปให้ดูต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีมากๆครับผม